ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ป้าผู้ห้างผู้นี่ผู้ อันนี้คือรังไข่มดแดงที่สวนของเรา
หนึ่ง นะจ๊ะ สอง สาม เรียงแถวเดียวนี่
สามรังอ่ะ เอาแบบต่ำๆ รังโตๆ ใช่เลยวะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เล่นแถว
เดี๋ยวนะพี่น้อง
โอเค
นี่
เจ้าก็ย่างไปทั้งที ส่องลงมาไปเห็นครับ
ว้า สามฮัง สามฮังพี่น้อง นี่ ป้า คือละหนักแท้ เป็นตัวโสดอยู่ เดี๋ยวเราจะแหย่ไข่มดแดงนะจ๊ะ เออ ไปแกงใส่ดอกคอนแคน ครูตะวันเก็บดอกคอนแคนหมดแล้วบอก เหลือเยอะแยะ อันนี้ไข่มดแดง ไข่มดแดงนะคะ อันนี้ต้นต่ำหน่อย <laughs> มาเจอต้นนี้ ต้นนี้ อยู่แต่ปลาย <laughs> ให้แดงได้สิได้กิน เออ นะ นี่ก็ ว้า มดแดงทั้งนั้นเลยนะนี่ ร้านเอาเลย กิ่งไม้ อันนี้ก็ไว้เผาถ่านจ้า ป้าผู้ โอ้ พี่น้อง คือมัน <laughs> ต้นมันสูง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะรอดูนะจ๊ะ รอดูนะจ๊ะ เซียน จะไข่ตรงหรือว่าไข่ลีบ หรือจะมีไหมไข่
โอ้ย มันแดงไปมันปกปักละแม่เลย ไข่ยักษ์นี่แหละ
อันนี้ผู้บ่าวนะจ๊ะ ผู้บ่าวนะจ๊ะ โสดนะจ๊ะ <laughs> โสดจ้ะ เอาละเด้อ เอาละเด้อ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง มันละเมีย มันละโลด หล่นลงหมดบ่ มันคือแง่งแท้อันนั้น โกยโกยโกย ไม่ได้กินแบบนี้นะ
มีไข่ตัวนี้จงใจมันย้าย
เอาย้าย ย้ายฮังใหม่
จงใจมันย้ายไปจุ่มฮังใหม่ไป
เอาก็ยังไปเลยเลย หรือว่าเลยเลย
ธรรมดา อันนี้แล้วมันกว้างเป็นดอกมันคือ
ไม้ก็ <laughs> เดาะจน <laughs> โอ้ย หลังคาเตาถ่านเราก็เพแล้วนะพี่น้อง <laughs> เพพังแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เซียน มันละตุงอยู่บ่ตะกร้าน่ะ <laughs> มดกัด <laughs> แต่กระยังคือน้อยแท้
มันได้กระยังน้อยเนาะ เลยจังละเป็น นี่แหละเนาะ มันห้างนั้นมันเอ็ดไม้น่ะ ตัวพุ่นน่ะ ห้างใหญ่
เธอไหน
นี่ นี่ เออ นี่ เห็นบ่นี่
โอ้ ซ้ำกระบุง
เออ นี่ มันต้องเอ็ดไม้ตัวนั้นน่ะ
โอ้
สงสัยมันฮุกไข่ขึ้นไปตัวนั้นก็มีจัก
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
ใส่สวิงอะนะ ตาทานเนี่ย
ใส่สลิงบ่ อย่ามัน
มันตรงๆ น่ะ
เอ็นเลย มันละได้กินอยู่บ่
ยังตกเฮเบิดบ่ได้ เออ ก็อย่างน้อย
มื้อนี้เขาสิกินก้อยไข่มดแดง
ใส่สลิงน่ะ
เดี๋ยวต้องทำเป็นอันนี้ก่อน มีไข่หรือเปล่าเนาะ
ไม่เห็นไข่
หรือมันเพิ่งทำรังเหรอ
เออ สงสัย ไม่เห็น
ไข่มันอยู่รังไหน
สองห้างแล้วไม่เห็นไข่ตกก็ไม่ ไม่ว่าไม่เห็นไข่
รังนั้นเดสอะ
ไข่ก็เปิด
มัน เมียแม่นเขาว่าถ้าฝนตกซะก่อนบ่ มันยังไข่
โอ้ย มันตกแห้งเลยได้อยู่พี่น่ะ
บ่
เออ
โอ้ ไข่ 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 นี่ละ นี่ละ นี่ละ
เออ มันย้ายมาห้างตัวนี้บ่ โอ้ แม่น แม่น
โอ้ ไข่ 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 โอ้ย
แม่น แม่น มาพี่แล้ว
โอ้ย ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว โอ้ย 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 กะยังกะน้อยเนาะ โอ้ ไข่หลายแท้ โอ้ย ตาย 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 ปานมาแท้
โอ้ย แม่นี่กะยัง โอ้ย
โอ้ย กะยังน้อย
สลิงเจ้าเลยได้หลายเนาะ
สลิงแล้วเหรอ เป็นแล้วเหรอ แย่แล้ว
เออ แม่นแล้ว
ว้าย
โอ้ย จอด
ตายแล้ว โอ้ย อย่าหายเด้
อยากเอาปันนี่
โอ้ยเนาะ โอ้ มาแท้
ยาวลงอยู่นี่
โอ้ โอ้ย ไข่เยอะมาก เอาไว้นี่ เดี๋ยวมา อ้า
มันยังละมาคาบเอา
มันยังราคาขึ้นไปเนาะ เดี๋ยว คิดว่ามันอยู่รังใหม่นะ รังใหม่ รังนู้น
เออ มึงดูมันได้ย้อนอยู่บ่
โอ้ย ได้กระเบะหนึ่ง
โตะเลยเนาะ
โอ้ย มีฮอด ได้ก้อยถ้วยเดียว เออ เออ มันคาบเอาหมดได้นะนี่เซอะ เอ๊ะ ทำไมอะ <laughs> มีเป็น นี่ก็บุงนึงนี่ เอาสวิง เอาสวิง
นะ โอ้ ดึงออก ดึงออกใส่น้ำบ่
ดึงใส่ก็ยังนะ อ้อ จะไหมนะ
เอาใส่น้ำบ่บัดนี้
สรุปคือมาเก็บมะขาม ก็แหย่ไข่มดแดงไปด้วย ต้นนี้อยู่นู่น พี่น้อง
ไปเจอน้ำก็ปั้นเนาะ วันนี้นะ ปั้นแม่มันอ้อแล้วก็เหลือแต่ไข่มัน เอ้ย พอดีมืดมันอยู่ว่าง
มาเก็บมะขามเหมือน
สลิงมันไม่สะพานนะ ไม่ได้กินเนี่ย น้อยเนาะ
เออ ก็อย่างน้อยมันเทลงมาเจอหลังคาอันนี้
สลิงน่ะมัด สลิงมัดกับเจือฮะ แต่งกับเจือ
ไม่ได้เอาน้ำมาทิ้งไว้ให้มัน หาหลายฮังอยู่เลยพี่น้อง เลี้ยงไว้ พอได้แก่อยู่ บ่ต้องไปหาแยงน้ำปลา แต่
ฮังโตปีกายพวกนั้น
ฮังโตสามฮัง ปีกายเนี่ย
มาเอาแล้วฮังนี้นะ
หืม
ปีกายนี่แหละ มันก็เอ็ดไม้เยอะเดี๋ยวนี้นะ
อยู่เชื่อ
อ้าวโห นี่ทางนั้นแล้ว มา
ต้นเลย
ต้น นี่ทางนั้นเอง หน้าเฮือนจูเนี่ย
ต่อมาทำนะ ปีกายนี้มันได้สามฮัง
กายแล้วคือเอาฮังเดียวนี่ก็มันดีว่าไปเอามาแกงน้ำแล้วก็แกงแล้วก็เอาไปแบ่งละ
โอ้ พี่น้อง ฮังต่อ รังต่อนะคะ ปีที่แล้วมีสามรัง ปีนี้เพิ่งเห็นรังเดียวนะคะ เก็บมะขามจนค่ำนะคะวันนี้ สบายแล้วละบ่ โอ้ เก่งแท้วะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ